ปชกระจายกระจายทั่วตึกเลยนะคะโดยเฉพาะตึกอาคารจอดรถก็คือไม่ได้ไม่ได้เข้ามาเรียงหนึ่งเหมือนตอนที่ที่ตอนผ่านประตูทางเข้าออกเข้ามาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณชุมนันท์คะและผลกระทบกับผู้ป่วยคือทีแรกนะคะทุกๆวันก็จะมีการเปิดให้บริการของคลินิกนอกเวลาพิเศษแต่ว่าก็หยุดไปบอกว่าจะหยุดไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคมคุณชุมนันท์เห็นสังเกตมีผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยนอกหรือว่าญาติอยู่บริเวณนั้นไหมคะหรือว่าเต็มไปด้วยแต่กาดของนปชเขาเนี่ยค่ะ
ค่ะวันนี้ยังไม่เห็นผู้ป่วยนะคะเนื่องจากว่าเมื่อวานที่ผ่านมาทางโรงพยาบาลจุฬาได้มีการออกแถลงการแล้วนะคะว่า
ค่ะ
วันนี้จะรับผู้ป่วยที่ฉุกเฉินจริงๆเท่านั้นค่ะเนื่องจากว่ามีการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ค่ะทำให้ณวันนี้ไม่พบผู้ป่วยที่มารักษาตัวในช่วงเย็นนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะไม่มีญาติญาติของผู้ป่วยที่เขาตื่นตกใจกันไหมคะในการที่กาด
ค่ะ
เข้ามาตรวจค้นในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ
ทางน่าจะมีการเคลียร์พื้นที่ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะเนื่องจากทางกาดหัวหน้ากาดเองได้มีการกล่าวว่าได้มีการยืนรอบริเวณตรงทางเข้าเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ
ค่ะ
ทำให้น่าจะกันบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ทางโรงพยาบาลได้ชี้แจงยังไงบ้างคะในข้อกล่าวหาที่บอกว่ามีกองกำลังอยู่ในโรงพยาบาลนะคะคุณชุมานันท์
ค่ะทางโรงพยาบาลพยายามที่จะยืนยันว่าไม่มีนะคะแต่ว่าทางกลุ่มนปชก็ต้องการจะขอดูเพื่อความชัดเจนค่ะแต่ซึ่ง เจ้าหน้าที่อาคารเองก็ให้ความร่วมมือนะคะ
ค่ะดูจากจำนวนรปภ.ของโรงพยาบาลสัดส่วนเพียงไม่กี่คนน่ะนะคะที่ฉันเห็นยืนอยู่ภายในภาพที่เห็นเนี่ยไม่ถึงสี่คนด้วยซ้ำนะคะดูแลจัดการกันยังไงคะเพราะว่านปช.เขาเยอะกว่ามากๆ
ตอนนี้ไม่สามารถที่จะดูแลจัดการได้ค่ะเนื่องจากว่า
อืม
กาดของกลุ่มเราของโรงพยาบาลเองเนี่ยมีเป็นจำนวนน้อยกว่าจากที่กลุ่มของกาดนปชที่เดินทางเข้ามาในโรงพยาบาลค่ะทำให้
ค่ะ
กาดนปชส่วนใหญ่ก็มีอย่างอย่างที่สุดที่เห็นก็คือมีเพียงคนเดียวนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ไม่สามารถที่จะต้านทานได้ค่ะแต่ว่าทางการนปชเองก็ได้มีการพยายามที่จะตะโกนบอกกันนะคะว่า ไม่ให้การมีการพังทรัพย์สินหรือว่าพังประตูเข้าไปค่ะซึ่งเกิดซึ่งหากเกิดความเสียหายมันจะส่งผลกระทบค่อนข้างจะบานกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์บานปลายได้ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ทางการนปชกระจายไปตามตึกต่างๆแล้วนะคะไม่ได้เข้าแถวไปตามที่ตกลงกันไว้ในตอนแรกกับทางตัวแทนของโรงพยาบาลนะนะคะ
ค่ะนี่เป็นภาพที่เราบันทึกไว้ล่วงหน้าซึ่งก็นำเสนอไปแล้วหนึ่งรอบนะคะนี่เป็นการนำเสนอภาพอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่เหตุการณ์ณเวลานี้แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณชุมนันท์คะถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้านะคะยังไงเดี๋ยวเราจะติดต่อไปดูบรรยากาศที่โรงพยาบาลจุฬากันอีกครั้งทั้งทั้งที่
ค่ะ
โรงพยาบาลจุฬาเองก็ออกแถลงการเมื่อวานนี้ฉบับแรกนะคะก็บอกว่าจะปฏิบัติตามหลักของกาชาดสากลก็คือจะรักษาความเป็นกลางแล้วก็พร้อมที่จะให้การรักษาเป็นที่พึ่งพิงกับทุกคนไม่เลือกปฏิบัติกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแต่ผลกระทบก็คือนอกจากต้องย้ายผู้ป่วยแล้วจะไม่รับผู้ป่วยใหม่คือถ้าใครเข้ามาเป็นผู้ป่วยนอกถ้าอาจอาการไม่เจ็บหนักที่ต้องรักษากันรักษาพยาบาลเร่งด่วนจริงๆก็ขอให้กลับบ้านไปก่อนหรือว่าใครที่นัดพบคุณหมอไว้ก็อยากที่จะให้เลื่อนนัดไป
ค่ะ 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 อืม เร่งด่วน ค่ะ